ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตอน ตอน ปาฏิหาริย์บารมีหลวงปู่สวง ตอนที่สอง ในคลิปที่แล้ว เมื่อหลวงปู่สวงขอติดรถไปกับบรรดาลูกศิษย์ เพื่อจะไปที่บ้านผักใหม่ จนขากลับก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ในระหว่างเดินทาง เมื่อรถคันที่หลวงปู่นั่งไปเจอกับด่านตรวจของตำรวจเข้า แต่ก็สามารถวิ่งผ่านไปได้ โดยที่ไม่โดนตำรวจเรียกตรวจเลย ขับผ่านไปเหมือนกับตำรวจมองไม่เห็น สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนมาก ไม่ใช่แค่ด่านเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ทุกด่านทั้งขาไปและขากลับ ในขณะที่รถคันอื่นๆที่ร่วมทางโดนเรียกกันทุกคัน สำหรับในคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าย้อนกลับไปถึงวันที่หลวงปู่ฉันจังหันที่บ้านผักใหม่ ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งฉันจังหันอยู่นั้น ก็มีครูคนหนึ่งสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านอังกัน ได้เข้ามากราบหลวงปู่เพื่อขอให้หลวงปู่ช่วย เรื่องที่เขาได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด จากการไปเป็นกรรมการสอบบรรจุครู จนถึงขั้นที่ทางกระทรวงต้องเรียกสอบสวนความผิดทางวินัย ผมซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในตอนนั้น ก็ได้แนะนำให้ครูคนนั้นไปตักน้ำ แล้วนำมาให้หลวงปู่ทำน้ำมนต์ให้ เขาจึงเดินออกไปตักน้ำใส่ถัง กลับมายื่นให้กับหลวงปู่ และได้เล่าเรื่องราวให้หลวงปู่ฟัง เมื่อหลวงปู่ได้รับฟังเรื่องราวแล้ว หลวงปู่ก็หยิบถังน้ำที่ครูคนนั้นนำมาถวาย หลวงปู่ก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ใช้แต่เพียงมือจุ่มลงไปในถังน้ำแล้วก็คนคนคน จากนั้นก็บอกว่าเสร็จแล้ว ครูคนนั้นจึงได้นำเอาน้ำที่หลวงปู่ให้ไปอาบและดื่ม หลังจากนั้นปรากฏว่า คดีความก็เงียบหายไป นี่คือหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน มากมายด้วยอิทธิฤทธิบารมีขนาดไหน ทุกท่านลองคิดเอาดูเองนะครับ แม้ว่าผมได้พบกับหลวงปู่สวงแค่สองครั้ง แต่ผมไม่เคยลืมหลวงปู่เลย หลวงปู่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของผมตลอดเวลา ต่อมา ก็ได้เจอกับหลวงปู่อีกเรื่อยๆ เพราะด้วยใจศรัทธา นำพาให้ผม อยากจะไปกราบหลวงปู่อยากจะไปเจอ แค่ไปนั่งมองเฉยๆผมก็มีความสุขแล้ว นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่า ความสุขอยู่ที่ใจ ทุกครั้งที่ผมเดินทางไปกราบหลวงปู่สวง ผมไปด้วยใจที่มีความเชื่อความศรัทธา และเคารพในตัวหลวงปู่สวงจริงๆจนกระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผมพอมีเวลาว่างติดต่อกันหลายวัน ซึ่งปกติเวลาไปกราบหลวงปู่ ผมจะชวนเพื่อนๆไปกราบหลวงปู่ด้วยกัน แต่คราวนี้ผมไปคนเดียว เพราะว่ามันคล่องตัวดี ผมไปเริ่มต้นที่กระท่อมหลังแรกที่ผมพบหลวงปู่ ปรากฏว่าเมื่อไปถึง ผมพบแต่ความว่างเปล่า ไม่มีหลวงปู่ ผมเริ่มใจคอไม่ค่อยดี จึงขับรถเลยเข้าไปในหมู่บ้าน ที่อยู่ห่างจากกระท่อมไปร่วมกิโลเมตร ไปสืบถามหาหลวงปู่กับชาวบ้าน เขาก็บอกว่าหลวงปู่เดินผ่านหมู่บ้านไปเมื่อห้านาทีนี้เอง ผมเริ่มมีกำลังใจขึ้น ดีใจ จึงรีบขับรถออกไปตามหาหลวงปู่ตามเส้นทางที่ชาวบ้านชี้ ระหว่างทางก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่เดินสวนทางมา ผมจึงได้หยุดรถ แล้วก็ถามเขาว่าเห็นหลวงปู่สวงบ้างไหมครับ มีคนบอกว่าหลวงปู่เดินทางมาทางนี้เมื่อประมาณห้านาทีที่แล้ว เขาก็บอกกับผมว่า เขาเพิ่งเดินสวนทางกับหลวงปู่มาเมื่อกี้นี้เอง ผมได้ยินดังนั้น ผมจึงรีบขับรถตามออกไปเลย ขับไปไม่ต่ำกว่าระยะทางสิบกิโลเมตร ระหว่างทางผมไม่เจอหลวงปู่เลย ทั้งทั้งที่ชายคนนั้นบอกว่า เพิ่งเดินสวนกับหลวงปู่เมื่อสักครู่นี้เอง ผมจึงตัดสินใจชิดซ้ายจอดที่กองข้าวกองใหญ่อยู่ริมทาง ตอนนั้น ผมเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง คิดว่ามาในครั้งนี้ คงจะไม่ได้เจอกับหลวงปู่อย่างแน่นอนเลย พอจอดรถเสร็จ ผมก็ลงจากรถ เดินมองไปรอบๆบริเวณนั้น แอบหวังในใจลึกๆว่า หากมีบุญอาจจะได้เจอกับหลวงปู่ และแล้วสายตาผมก็หันไปเจอภาพหลวงปู่นั่งอยู่กับสามเณร ผมดีใจมาก ถึงกับขยี้ตาตัวเองว่า ภาพที่เห็นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า แล้วผมก็รีบเดินเข้าไปกราบหลวงปู่สวง แล้วก็พูดกับสามเณรว่า ผมจะมารับหลวงปู่ไปบัวใหญ่ เพื่อให้ชาวบ้านบัวใหญ่ได้กราบไหว้ขอพร แต่สามเณรบอกกับผมว่า หลวงปู่ท่านไม่ไป คำตอบของสามเณร ทำให้ผมเสียใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร ผมจึงจำใจกราบลากลับ และก่อนที่ผมจะกลับ ผมก็ไม่ลืมที่จะขอถ่ายรูปคู่กับหลวงปู่สวง เพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก แต่ตอนนี้ภาพนั้นไม่มีแล้ว เป็นเพราะว่าผมย้ายบ้านบ่อย ทำไมผมต้องสูญเสียของดีอยู่ร่ำไป หรือเพราะว่าบุญมี แต่กรรมบังก็ไม่อาจจะรู้ได้ จากนั้นไม่นาน ผมก็พบกับหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งที่วัดบ้านสมบูรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ในขณะนั้นพระอาจารย์ทินเป็นเจ้าอาวาสอยู่ และต่อมาท่านก็ได้เป็นพระครูวิมลศาสนกิจ ซึ่งในปัจจุบันท่านได้ลาสิกขาแล้ว ครั้งนี้ตอนที่ผมไป ผมเห็นหลวงปู่สวงกำลังนั่งผิงไฟอยู่ในกระท่อมหลังเก่าๆจะพังมิพังแล ซึ่งตั้งอยู่ตรงปากทางเข้าวัดพอดี ทำให้ผมต้องนั่งคุยกับพระครูแทน เพราะว่าพูดกับหลวงปู่ไม่ได้ ผมฟังและพูดภาษาเขมรไม่ได้ เพียงชั่วครู่หนึ่ง ผมเดินออกไปปัสสาวะหลังกระท่อม ในขณะที่เดินเดินอยู่นั้น ก็มีแสงแวบๆเข้ามาในตาผม ทำให้ผมต้องก้มลงไปดูว่า ไอ้แสงแวบๆที่กระทบตาผมนั้นมันเกิดจากอะไร ทันใดนั้นเอง สายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับเหรียญเหรียญหนึ่ง ซึ่งคล้ายกับเหรียญของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ที่โคราช หล่นอยู่บนพื้นดิน ทำให้ผมต้องหยิบขึ้นมา และอ่านดูใหม่อีกครั้งว่าเป็นเหรียญอะไร ครั้งนี้ ผมถึงกับพูดไม่ออก ทั้งตกใจ ดีใจ ปลื้มใจ ประหลาดใจ ปนเปกันไปหมด เพราะว่าเหรียญนั้นเขียนว่า หลวงปู่สวง ซึ่งเป็นเหรียญที่พระอาจารย์ทินเป็นผู้สั่งทำ และเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วย เมื่อเห็นดังนั้น ผมจึงไปขอเช่าเพิ่มอีกสี่เหรียญแปดสิบบาท ต่อมาผมก็แจกให้เพื่อนไปทั้งหมด ผมจึงเป็นไก่ได้พลอยจริงๆเหรียญนั้นปัจจุบันมีราคาหลายพันบาท นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง หลังจากในครั้งนั้น ผมได้เดินทางไปหาหลวงปู่ที่กระท่อมละลม เมื่อไปถึง ก็ยังไม่ได้ทันพูดคุยอะไรกันเลย หลวงปู่ก็สั่งให้คนขับรถลุยน้ำลงไปในนา โดยมีรถยนต์ขับตามไปอีกกว่าหนึ่งร้อยคัน ต่างก็ขับรถตามหลวงปู่ไป จนไปถึงกระท่อมที่อยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มันน่าแปลกใจมาก ที่ไม่มีรถคันใดติดลมเลย ทั้งๆที่ขับลงไปในนา ที่มีน้ำขังเจิ่งนองตลอดทาง แล้วหลวงปู่ก็แวะพักที่วัดป่าแห่งนั้น เมื่อไปถึงหลวงปู่ก็บอกว่าให้ผมนำกาน้ำไปตักน้ำมาให้หลวงปู่อาบ ผมถวายน้ำหลวงปู่ทีละสองกา หลวงปู่ใช้มือซ้ายมือขวาจับกาน้ำเท ใส่ศีรษะพร้อมๆกัน ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น ก็นำเอากริยาท่าทางการอาบน้ำของหลวงปู่ไปตีเป็นเลข งวดนั้นหวยออกห้าศูนย์ห้า ทุกคนที่เดินทางตามหลวงปู่ไป ต่างได้รับโชคมากน้อยกันไปทั่วหน้า ส่วนตัวผม ว่างเปล่าดังเดิม รถทั้งหมดตามหลวงปู่ไปจนถึงตลาด ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเขตอำเภออะไร มีชาวบ้านออกมามองดูขบวนรถมากมาย และเสียงเครื่องยนต์ก็ดังสนั่นไปทั้งตลาด หลวงปู่แวะที่ตลาดอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ผมได้มีโอกาสเดินทางมากราบหลวงปู่หลายครั้ง และทุกครั้งผมก็ได้เจอกับเรื่องราวปาฏิหาริย์แปลกๆโดยตลอด เรื่องราวยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ เพราะว่าผมยังคงไปกราบหลวงปู่อีก ในครั้งนี้ โชเฟอร์เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่านิยม อยู่โคราช เธอพาผมไปพบกับหลวงปู่ที่กระท่อมบ้านนาละลม เมื่อได้เข้าไปกราบหลวงปู่เสร็จ ผมได้เดินลงมาจากกระท่อม ลงไปเดินสำรวจไปรอบๆกระท่อม จนกระทั่ง ไปเจอหลุมที่หลวงปู่ขุดถ่ายอุจจาระ ซึ่งมีสองหลุม ลึกร่วมฟุต ภายในหลุมนั้นว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยปัสสาวะและอุจจาระแต่อย่างใดเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ผมก็เห็นว่าหลวงปู่ไปนั่งอยู่ตรงหลุมนี้ เป็นเวลานานสองนาน ผมเดินกลับมาเล่าให้คนอื่นฟัง ทุกคน ก็นำเอาไปตีเป็นเลขอีก คราวนี้หลวงปู่บอกหวยตรงๆงวดนั้นออกศูนย์สอง ผม ก็ยังคงโง่เหมือนเดิม หลวงปู่มีความเมตตาทุกคน แต่ก็จะขึ้นอยู่กับว่าบุคคลเหล่านั้นมีบุญวาสนาแค่ไหน ในคลิปหน้า มาติดตามกันต่อว่าลูกศิษย์คนนี้จะพบกับความสมหวังสักครั้งไหม อิดิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ